สวัสดีครับวันนี้เราก็มีตัว receiver มาสามตัวนะครับ เป็น receiver ของ onkyo สามรุ่น ตัวนี้จะเป็นรุ่น ที เอ็กซ์ เอ็น อาร์ สี่หนึ่งสี่ แล้วก็รุ่นนี้ก็จะเป็น ที เอ็กซ์ เอ็น อาร์ ห้าศูนย์เก้า อีกตัวก็จะเป็น เอช ที อาร์ สี่เก้าสี่ ส่งมาให้ตรวจเช็คแล้วก็ประเมินราคาก่อนนะครับ ส่วนอาการเดี๋ยวเราจะเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับ เช็คว่าอะไรเสียแล้วก็ประเมินราคา เราจะมาเช็คทีละตัวเลยนะครับ ว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปก็สอบถามได้เช่นเดิมนะครับสำหรับเครื่องเสียงหรือ receiver นะครับ มาตรวจเช็คกันเลยนะครับตัวนี้เปิดติด เปิดติด เปิดติด เช็คโค้ด โค้ดไม่วิ่งตัวนี้โค้ดไม่ไป ตัวนี้โค้ดไม่ไป เคลียร์เครื่อง รุ่น ห้าศูนย์เก้า ถ้ามันมีใช้งานได้ปกติ ตรงนี้จะมีตาราง ตารางรูป รูปลำโพงนะครับ ตัวนี้ส่วนมาก เอช ดี เอ็ม ไอ จะเสีย ตัวนี้ ถ้า ถ้าไฟเลี้ยงที่บอร์ด เอช ดี เอ็ม ไอ ครบ จุดเนี้ยจะมีรูปตาราง ตารางที่เป็นรูปตารางลำโพง ตัวเนี้ยบอร์ด เอช ดี เอ็ม ไอ มีปัญหาอยู่ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะแจ้ง บอร์ด เอช ดี เอ็ม ไอ บอร์ด เอช ดี เอ็ม ไอ มีปัญหานะ ดูกันตัวนี้ ตัวนี้ เปิดติด เปิดติด ตัวนี้ เครื่องเปิดติดนะครับ ตัวนี้ เปิดติด เช็คดู ตัวนี้โค้ดปกติ เดี๋ยวลอง test test เสียง ลำโพงดู เดี๋ยวต่อสายลำโพงก่อนนะ ต่อสายลำโพงก่อนเนาะ ให้ครบทุกตัวแล้วก็ เอ่อ เข้าไป ลอง calibrate พวกเสียงดูนะครับ ว่า เสียงมันออกหรือเปล่า ถ้าเสียงออกก็ลองเช็คภาพเสียง ถ้าภาพเสียงออกปกติก็ ส่งคืน ตัวนี้ใส่ลำโพงครบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาลอง test ดูก่อนนะครับ เข้า โหมด setup ดูก่อนแล้วก็เช็ค เสียง ดูก่อน Center ไม่ดัง Surround Center ไม่ดัง ขยับแล้ว ไม่ดัง ไม่ดัง ตัวอื่นมาใส่แล้วก็ไม่ดัง แสดงว่า center มีปัญหา นะนั่นตัวนี้ก็ต้องตรวจเช็คดูว่า ทำไม center ไม่ออก ตัวนี้ center ไม่ออก ตัวนี้ center ไม่ออกเราต้องตรวจเช็ค ใช้ scope จับสัญญาณจะง่ายกว่านะครับเดี๋ยวผมจะ จะดูว่า มีเสียง ออกมาถึง ไอ ซี Volume หรือเปล่าถ้าออกมาเข้า ไอ ซี Volume แล้ว มีเสียงเข้า ไอ ซี Volume ก็แสดงว่า หลัง ไอ ซี Volume อะ ถ้าออกมา แล้วยังเข้าชุดได ยังไม่มีเสียงก็คือชุดไดอาจจะมีปัญหาอยู่ นะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะมาเช็คดูกันนะครับ แกะมาดูแล้วก็จะให้ดูสภาพภายในเครื่องก่อนนะ ฝุ่น เพียบเลย เดี๋ยวผมจะมา เช็ค ใช้ scope เช็คเช็คเช็คดูก่อนนะครับ เสียบ scope scope ผมจะลองเช็คสัญญาณ เอ่อ เปิดวิทยุก็ได้เดี๋ยวผมจะเปิดวิทยุ เสียบสายอากาศก่อน หรือ เดี๋ยวนะ เปิด เอฟ เอ็ม ก็ได้ รับได้หรือเปล่าสัญญาณ
ฟ้องเรื่องอะไรคะ ไม่มีไม่มีแบบว่าขัดแย้งเลยวันเนี้ย
อืมเข้า setup จะดีกว่า
อ๋อ
เข้า setup อ่ะ จับสัญญาณ สัญญาณ test เสียง ลืมไปว่าถ้าเปิดวิทยุเพลง จะมีลิขสิทธิ์นะครับติดลิขสิทธิ์ลง YouTube ไม่ได้ครับ ก็ center เดี๋ยวนะ center โอเคเจอละ center จะอยู่จุดนี้ เซนจุด test อยู่ตรงนี้ center center scope ไม่มีสัญญาณออกจาก ไอ ซี Volume ไม่มีสัญญาณ อ่ะลอง ลำโพงซ้าย เอส แอล Front กำลังหา จุดวัดสัญญาณอยู่ เอาลำโพงขวาแล้วกัน อ่าลอง center ใหม่ center อ่ะ center มี แสดงว่าชุดไดมีปัญหา center มาครับ สัญญาณออกจาก ไอ ซี Volume มา แสดงว่า ชุดไดตัวนี้มีปัญหา หรือ เราจะมา output วัดตรง output ก็ได้ output จะอยู่ตรง center อยู่ตรงนี้ จับจับตรง output ออกไปหาลำโพงเลยก็ได้ ตรงนี้ต้องมี ไม่มีสัญญาณ นะ ใช้ scope วัดเบื้องต้นก็ ชุดไดมีปัญหา นะครับสำหรับเครื่องนี้ เดี๋ยวประกอบเก็บก่อน โอเค โอเค ประกอบเครื่องนี้ก่อนครับ มาดูตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้เป็น สี่เก้าสี่ เปิดติด เปิดติดสั่งงานไม่ได้ เร่ง volume ไม่ได้ ตัวนี้ control เสีย ตัวนี้ control เสีย ชัวร์ ถ้า control เสียรีโมทจะใช้ไม่ได้ รีโมท รีโมท control เร่ง volume ไม่ได้ เดี๋ยวตัวเนี้ย ชุด control เสียนะครับ สำหรับคลิป ก็ประมาณนี้นะครับ ลองโทร สอบถามได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณครับ